สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาวนักขุดงบน้อยที่เข้ามาดูเพจ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูกันเพลินๆอีกแล้วครับ วันนี้ก็อัดคลิปนี่วันที่ 31 กรกฎาคมครับ ฉลอง BTC ไม่ใช่สิ ฉลองขุดด้วย1 BTC ผิดเอาใหม่ ฉลอง สั่งการ์ดจอตัวนี้มาเพื่อฉลอง เรทการขุด1 บาทต่อ1เมกะแฮตนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครมีแรงขุด1กิกะแฮตก็จะได้ วันละ 1,000 บาทครับ ตอนนั้นเหรียญมันตกลงไปมากเลยเหลือประมาณ1กิกะแฮตนี่ประมาณ 700-800 บาท ตอนนี้ วันที่ 31 กรกฎาคม 2565 นี่ขึ้นมาที่ประมาณ 1 บาท ก็เลยซื้อตัวนี้มาแล้ว เอาเรามาดูกันเลยนะครับ ว่า ไปจัดเอา การ์ดจอรุ่นไหน มาฉลอง 1 บาทต่อ1กิกะแฮตครับ เดี๋ยวเรา แกะการ์ดจอนี่แล้วก็ใส่ในคอมเก่าๆเครื่องนี้ดูกัน เลยครับว่า มัน จะวิ่งสักแค่ไหน อันนี้สั่งจากแอดไว้นะครับ แอดไว้ออนไลน์ ตรงไหนนะนี่ เริ่ม การ์ดจอฉลอง1 บาทต่อ1กิกะแฮตกลับเข้ามาแล้วซื้ออะไรมาครับ มีใบเสร็จเรียบร้อย สั่ง 3060 Ti GeForce RTX อันนี้อ่านว่าอะไรอะ Chorus เหรอ นี่ครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ตัวนี้ขุดได้อะไร ขอเปิดกล่องก่อนครับ ลืมบอกราคา 19,755 บาทรวมส่งนะครับ 19,755 บาทรวมส่ง 3060 Ti 3060 Ti RTX น่าจะอ่านว่าคอรัสนะ กล่องสวยดี เปิดมาเป็น อะไรเนี่ย แมนนวลเหรอ ไม่ใช่แมนนวล ใบอะไรสักอย่างนะ เป็นยางอีกชั้นหนึ่งครับ อ๋อให้แผ่นนี้มาด้วยครับ ให้แผ่นเหล็กมาด้วย ไม่รู้ติดตรงไหน มาดูตัวการ์ดจอกันนะ 3060 Ti 8 GB 19,700 โอ้โหหนามากเลย ดู ความหนา 3 พัดลม GeForce RTX 19,755 บาท 8 จิก เดี๋ยวเราลองมาใส่ คอมตัวนี้กันเลยครับ เอามีฮา ใส่ไม่เข้าครับ เพราะว่ายาวกว่า <laughs> เดี๋ยวต้องปรับเคสก่อนครับ ใส่ไม่เข้าเคสยาวกว่า โอเค เดี๋ยวขอ หยุดคลิปก่อน เดี๋ยวจะนานเกินไป ขอหยุดคลิปปรับเคสก่อน เมื่อประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา ดูกันว่าตัวนี้จะขุดได้แรงเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบัน มาประกอบต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เอาไอ้เหล็กของ เคสที่ติดการ์ดจอออกไปแล้วครับ เหลืออันเดียว น่าจะเห็นนะอันนี้ ทีนี้เรามาใส่ power supply กันเลยครับ อันนี้เป็น Corsair VS 650 นะครับ ลูกนี้มือสองครับ 1,290 บาท รวมส่ง ไปเรียบร้อย เดี๋ยว ขอประกอบก่อนครับอันนี้ งบถูกๆทั้งนั้นนะครับพัดลมนี่300 CPU นี่ น่าจะประมาณ 1,000 ครับแล้วก็แรม8 จิก มือสองไม่ถึง 1,000 นะครับ อันนี้ก็ SSD ตัว 400-500 เอง เมนบอร์ด มือสอง 1,000 กว่าบาทเคสนี่ <laughs> จับมาได้200เองโอ้โห รวมๆแล้ว ถูกมาก เอาละครับต่อกันเลยครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้ว เราจะเอาการ์ดจอตัวนี้ใส่ เข้ามาในเคสแล้วนะครับ 3060 Ti น่าจะ Aorus อ๋อมันอ่านว่า Aorus ไม่ใช่ Chorus โอเค เอาพลาสติกออกก่อน เรียบร้อยพร้อมยัดใส่เข้าเลยครับ เข้าได้พอดีนะครับ ดังกรึบแล้วเรียบร้อย เข้าไปแล้วนี่เรา ยึดน็อตแป๊บนึง แล้วก็ทำการยึดน็อตเพื่อไม่ให้มันขยับเขยื้อนนะครับเดี๋ยวช็อตเอา ไม่แน่น ไม่แน่นครับ โอเคเรียบร้อย ทีนี้เราก็เริ่มใส่สายกันนะครับต้องอาศัยไฟฉายหน่อย ใส่ CPU ก่อนเลยตรงนี้จะเขียนว่า CPU นะครับ CPU เรียบร้อย 24 พินเมนบอร์ด เสียบเข้าไป เสียบ SATA ให้ฮาร์ดดิสก์หน่อย เรียบร้อย นี่คือตัวพระเอกนะครับ พระเอกคือ PCIe 8 พิน ตัวนี้ใช้ 2 ขั้วเลยครับ เสียบเข้าไปที่การ์ดจอ เรียบร้อยแน่น เสร็จแล้ว เก็บสายซะหน่อย เก็บสายซะหน่อย เดี๋ยวจะหาว่า ไม่เก็บงานครับ <laughs> เอาละ มาทดสอบกันเลยครับ เสียบไฟ เสียบการ์ดจอแล้ว เดี๋ยวขอปรับเข้าหาจอก่อนนะครับ โอเค ประกอบสายเสร็จหมดแล้วครับ ทีนี้ เริ่มเปิดกันเลยครับ ลุ้นว่าจะติดไม่ติด เปิด power ก่อน กด on ปึ๊บ ติดแล้วนะครับ หมุนแล้ว มันจะมีสีที่พัดลมอย่างนี้นะครับ จะมีสีที่พัดลมออก 3 พัดลมเลย มีแสงไฟที่พัดลม Aorus 3060 ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่โปรแกรมแล้วก็จะเปิด ใช้ NiceHash ครับ ใช้ NiceHash ขุด รอสักครู่หนึ่ง มาแล้ว ขอติดตั้ง driver ก่อนนะครับ ต้องเป็น driver รุ่น LHR ที่ NiceHash ก็สั่งนะครับ มันถึงจะวิ่งเต็ม ตอนนี้ขอดู Property ก่อน ไปที่ Device Manager Property ขึ้นไหม ขึ้นมาแล้วครับ Display มาชมผลสรุปหลังจากที่เซต 3060 Ti AORUS เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ 3 พัดลมนะครับ มีไฟที่พัดลมตรงนี้ครับ วิ่งที่ 59.81 เมกะเฮิรตซ์นะครับ กินไฟ 131 วัตต์ นี่ใช้ NiceHash นะครับ NiceHash quickminer เวอร์ชันที่รองรับ LHR แล้วนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ครับ สรุปก็คือ วิ่ง 59 เมกะแฮช ถ้าคิดเป็นเงินก็วันละ60 บาท 60 บาท เดือนหนึ่งก็ 1,800 10 เดือน 18,000 ตัวนี้ 19,000 นะครับ เพราะนั้น น่าจะเป็นปีครับคืนทุนสรุปตามนี้ครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ รับชม กดติดตาม กดไลค์เพื่อมีกำลังใจใน การคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ